สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
มาถึงช่วงนี้นะคะของสุดจัดปนัดดาค่ะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะเรื่องของการเขียนยันและเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอย่างไรนะคะคุณประภาดาประโยชน์อุดมเลิศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกิฟต์นะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่ายี่สิบแปดค่ะ
คุณทำอาชีพอะไร
อ่าขายออนไลน์ค่ะตอนนี้ค่ะขาย
ขายออนไลน์
ค่ะ
เห็นบอกว่าอายุ ยี่สิบแปด แต่ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จมากมายมีครบทุกอย่างนะคะทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงินและ
อ่า
สามี คุณ เป็นเรื่องที่ผู้หญิงต้องอิจฉาตาร้อนกันอย่างแน่นอนเพราะอะไรแต่ก่อนก่อนที่จะมาเจออาจารย์นะแต่ก่อนคุณทำอาชีพอะไร
ค่ะ เอ่อเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัท
อืม
ธรรมดาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อืมจริงๆแล้วหนูเนี่ย ไม่ไม่ได้เชื่อในเรื่องพยัญนะคะ
อืม
จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนเชื่ออะไรแบบนี้เลย
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยได้ยินชื่อเสียงอาจารย์มาอยู่บ้าง
ค่ะ
แล้วทีนี้ตอนนั้นตอนนั้นมองเห็นว่า ความสวยงามของพยัญเนี่ยคือคือที่แน่ๆคือสวยงามเรามองเห็นแล้วว่าสวยงามแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปพบอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม
บังเอิญค่ะเป็นเรื่องบังเอิญคือเราเนี่ยไปเห็นพี่คนหนึ่งเขาขายของดีมากเลย
ค่ะ
เราก็เลยลองลองถามเขาดูว่าจริงๆอยากไปถามเคล็ดลับเขาว่าเอ๊ะพี่ขายยังไงขายอะไรทำไมถึงดูแล้วแบบดูมีเงินขึ้น
อืม อืม
มีอ่ามีรถมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย ไปคุยกับเขาดู
ค่ะ
อ่าพี่เขาเลยแนะนำว่าเขาเนี่ยบูชาพยานอาจารย์ไพโรจน์มา
อืม
เราก็เลยบอกว่าเออเราก็ได้ยินชื่อเสียงมาอยู่บ้างนะก็เลยลองขอ
ค่ะ
contact จากพี่เขาดูอะค่ะก็เลยได้เจอกับอาจารย์ไพโรจน์
เออ เห็นบอกว่าเวลาจะไปเจออาจารย์ไพโรจน์แต่ละครั้งเนี่ยขอโทษนะคะต้องจองคิวกันพอสมควรเลยแหละ
ใช่ค่ะก็รอหนูก็รอคิวเหมือนกัน
อย่า เออ
ประมาณสองเดือนได้
ค่ะนี่คือคุณถือว่าเร็วแล้วนะ
ค่ะเร็วค่ะ
แต่ถามตามตรง
ค่ะ
เวลาไปหาอาจารย์ไพโรจน์มีบอกเขาไหมว่าเอ้ยตัวเองอยากได้อะไรให้เขียนยันเกี่ยวกับอะไร
เอ่อครั้งแรกที่หนูเจออาจารย์หนูก็ขออย่างแรกเลยก็คือเงินก่อน
เงิน
ค่ะสองเลยคือความรัก
อืม ความรักอาจารย์เขียนยันให้ใช้เวลานานแค่ไหน
เอ่อเอาถ้าระยะเวลารอคิวนะคะหนูรอประมาณสองเดือนแต่ถ้าช่วงระยะเวลาอาจารย์เขียนเนี่ยก็ประมาณเนี้ยค่ะที่อาจารย์ท่านเขียนก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหนูจองขนาดเอ่อห้าสิบคูณห้าสิบไป
อืม อืม แบบนี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ
ขนาดแบบนี้ไปก่อน
ใช่
พอรับไปแล้วนานไหมกว่าจะเริ่มรู้สึก
หลังจากหนูรับพยันไปตอนนั้นเป็นพนักงานบริษัทเนอะ
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันมีอาชีพเสริมด้วยหนูนิดนึงก็คือเป็นนายหน้าขายที่
อืม
อยู่ดีๆหนูขายที่ได้ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อืม
อยู่ดีๆก็ปุ้งขายที่ได้เลยค่ะ
อืม
ได้เงินมาก้อนหนึ่งคือด้วยความฝันที่ว่าเราอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองซึ่งเชื่อว่าใครๆก็ฝันแบบนี้เนาะ
อืม
หนูลาออกจากงานแล้วเอาเงินก้อนนั้นนะคะ มาสร้างธุรกิจของตัวเองพี่หมูเชื่อไหมหนูขายดีมากอะ
อืม อืม
หนูขายดีแบบตื่นขึ้นมากดโทรศัพท์ขาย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 หลับตาลงตื่นโทรศัพท์ขึ้นมาขาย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  เป็นระยะเวลาปีหนึ่ง
อืม
หนูเปิดเงินในบัญชีขึ้นมาดูอีกทีหนูตกกระจายอะ
อืม
หนูสามารถที่จะซื้อบ้านเงินสดรถเงินสดได้
เชื่อเลยไหมว่าอุ้ยมาจากยันอาจารย์แน่นอน
แน่นอนค่ะหนูเชื่อสุดใจเลยว่าใช่อาจารย์แน่นอน
เอาแล้วเรื่องความรักล่ะ
ความรักหนูเนี่ยอยู่ดีๆก็ เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
แล้วหนูได้แต่งงานนะ
อ๋อดังนั้นคุณเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนว่ายันของอาจารย์ไพโรจน์เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจริง
วันนี้นะคะวันนี้หนูเชื่อ
ๆอืม
สุดใจหนูเลยว่าผืนพยานอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนชีวิตหนูจริงๆ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราบูชาของมงคลมามาก
อืม อืม
เป็นการเสริมดวงชะตาของมงคลทุกอย่างเสริมดวงชะตาแต่พยานของอาจารย์เนี่ยเป็นการเขียนตรงจากดวงชะตา แล้ววันนี้เนี่ยเราบูชาดวงชะตาของตัวเองโดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นหนูเชื่อแน่นอนค่ะ
นอกเหนือจากยันแบบขนาดนี้แล้วเห็นว่าคุณมีอย่างอื่นเพิ่มด้วย
โอ้หนูหลายอย่างเลยค่ะ
เออ
มีวันนี้หนูก็ใส่มือถือมาด้วยก็เป็นแผ่นทอง
แผ่นทองแบบนี้
ใช่ค่ะ
อาจารย์อธิบายแผ่นทองอันนี้หน่อยได้ไหมคะว่าตกลงคือทำไมถึงกลายเป็นเป็นแผ่นทองนอกเหนือจากยันที่เห็นอย่างนี้
หนึ่งสีทองก็เป็นสีมงคลอยู่แล้วนะแล้วก็ใส่
ค่ะ
มหายันรวยของอาจารย์ลงไปด้วยเป็นมหายันสิบทิศ
ค่ะ
ก็รวยทั้งสิบทิศเลยแล้วก็ยังมีพระคาถาต่างๆครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นนะโมพุทธายะ
อืม
นาชาลีตินะชาติก็เป็นหัวใจพระศิวลีก็เน้นในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินค้าขายดี
ค่ะ
นะมีพระคาถาอิสวาสุก็เป็นบทอิติปิโสแล้วก็มีพระคาถาอุอากาสะเป็นพระคาถาหัวใจเศรษฐีเน้นในเรื่องของการเงินดีการงานดี
อืม
รวมอยู่ในในแผ่นทองนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถ พกติดตัวได้
ค่ะ
ได้เลยไม่ต้องรอคิวเหมือนกับการเขียนพยัญชนะ
อ่า อ่าอันนี้แต่อันนี้ก็คือจะเป็นดวงโดยรวมมาถึงกระเป๋าที่ฉันสนใจกระเป๋าว่าสวยอ่ะ
ค่ะ อ่า
คือยังไง
อันนี้พกติดมาด้วยเอ่อ คือมันเป็นเคล็ดในการดูดเงินพี่บุ๋ม
อืมอืมอืม
ถ้าเราบูชาของมงคล ใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์อันนี้เป็นเคล็ดดูดเงิน
อืม
ใส่ในหลังโทรศัพท์เราพูดคุยกับลูกค้าแล้วคนค้าขายเนอะ
อืม
เวลาเราขายของเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์
อืม
ใช่ต้องมีติดตัว
คุณคุณก็เลยเอาไว้ประกบแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะจากนั้นคุณมียันเพิ่มไหมหรือคนเดียวอันเดียวพอ
ใช่ หนูจองผืนใหญ่ไปแล้วค่ะตอนนี้รอคิวอยู่
ตอนนี้ยันดูเหมือนจะมาเป็นสีสันเกิดขึ้น อันนี้แล้ววันเดือนปีเกิดใส่ไว้ตรงไหนคะอาจารย์เห็นก่อนจะเริ่มเขียนยันเนี่ยขอดูวันเดือนปีเกิดของคนเจ้าของดวงด้วย
อยู่นี่ฮะเกิดวัน วันจันทร์วันจันทร์ที่สิบเก้ามีนาปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ ค่ะ
เน้นในเรื่องของการเงินแล้วก็บริวารให้
เออ
เทนรัศมีนี่ก็เป็นในเรื่องของบริวารดี
ค่ะณวันนี้อาจารย์คะอาจารย์คือดังมากเอาพูดกันตามตรง
ครับ
ถ้าหนูจะไปจองคิวอาจารย์นี่ต้องรอนานแค่ไหนคะ
ประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนนะตอนนี้
จ้ะ ถ้าเกิดใครที่สนใจจะไปติดต่อจะไปพูดคุยจะไปสอบถามจองคงจองคิวกันที่ไหนคะอาจารย์
ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เนาะ
อ่ะที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะเราขึ้นไว้ให้เลยนะคะคุณผู้ชมถ่ายรูปแคปไว้ก่อนนะคะถ้าสนใจก็จะได้ติดต่อโทรสอบถามเพิ่มเติมไปนะคะจองคิวล่วงหน้า
อืมอืม
หกถึงแปด เดือนเอาพูดกันอย่างนี้ คุณคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถมีผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์ได้นะ ผืนข้างหลังดิฉันเนี่ยอันเนี้ยเท่าไหร่คะอาจารย์
แสนแสนหนึ่ง
เท่าไหร่นะคะ
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ครับ ถ้าไม่มีความศรัทธาจริงก็คงไม่เอา
สีทองทองอลังการด้านหลังอาจารย์ล่ะคะ ฝั่งนู้น
เท่ากันฮะ
หนึ่งแสนบาทเช่นเดียวกัน
ไซส์ไซส์เมตรคูณเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนคูณหนึ่งร้อยเซนเป็นผืนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเขาเรียกว่าไซส์ร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยันผืนนี้นะคะตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์อธิบายให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ ที่เป็นเส้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเส้นรัศมีเน้นในเรื่องของบริวารดีนะแล้วก็ปัญญาดี
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ที่เห็นเป็นพุทธเกี่ยวอันนี้ก็เป็นเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
อืม
เน้นในเรื่องของการเงินแล้วก็มีพระคาถาต่างๆมีนะโมพุทธายะนะชาลิติ
ค่ะ
นะมาพัทธะแล้วก็อิสวาสุพุทธังสังมิ
อ่า ค่ะ
อยู่ในนี้ครบเลย
มีครบเรียบร้อยเลยนะคะถ้าฉะนั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนรับมอบนะคะให้กับเจ้าของรายการนั่นเองขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะใครที่สนใจจะไป ได้ยันแบบนี้แต่จะขนาดไหนนะขนาดใหญ่แบบข้างหลังหรือขนาดนี้นะคะมีหลายขนาดมากเลยนะคุณต้องจองคิวก่อนนะคุณผู้ชม
ครับ
ตามที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะแล้วก็อาจจะต้องอดใจรอสักนิดนึงแต่คุณจะได้ยันส่วนตัวหนุนดวงของคุณเองดังนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาถึงรายการของเราทำให้เราได้รู้จักว่าคนเราสามารถมียันเสริมดวงส่วนตัวได้และเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรกราบขอบคุณค่ะดรไพโรจน์ รื่นวิชานะคะขอบคุณน้องกิ๊ฟมากๆเลยค่ะกราบขอบคุณสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามสักครู่เดียวค่ะ